มาเลย
ไปเยอะนะ เปี้ยเยอะนะ
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวกลัว
ไป
แล้วกลับบ้านมา ยูจินอ่ะเขานอนหลับตั้งแต่สองทุ่มใช่ไหม เมื่อวานอ่ะ
ว่า
กลับมาแล้วก็หลับเลยเพราะที่สนามบอลวิ่งเล่นกับป้าป้าเหนื่อยจ้ะ
ว่า เอา ตัวยศ
อ๋อกลัวรถ
ตัว
ไหนกลัวไหน ไม่ต้องกลัว
อันนี้
ป้าก่อนอ๋อไม่ต้องกลัวลูก
ไป
ไหน
ไป
อันไหน
ไป
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่เห็นอะไร
มัน
อ๋อบะหมี่
มีนี่
บะหมี่มานี่นั่นพี่หรอ
แม่ อุ่น
เล่นกลัวอะไรกลัวตัวมัดกอดที่สนามบอลเมื่อวาน
ว่าว่า
ตาอ๋อ อ๋อกลัวหมีไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าจัดการหมีละ
ว่า ไอ้น้อง
ผมไปบอลมาเพิ่งเสร็จ
บ้า
พักเห็นตัวมัด